สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ 11 กุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประธานนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับเลข 5 ตัวออก 98713 98713 เลข 3 ตัวบนออก 713 713 เลข 2 ตัวบนออก 13 13 เลข 2 ตัวล่างออก 3 4 3 4 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับเลข 5 ตัวออก 98713 98713 เลข 3 ตัวบนออก 713 713 เลข 2 ตัวบนออก 13 13 เลข 2 ตัวล่างออก 3 4 3 4 ฟังอีกครั้งนะครับ